อยู่กับงานไม้ฮะนี่ตัวนี้mazaru นะครับตัวนี้เป็นสว่านที่ต้องบอกว่าสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ เปลี่ยนหัวได้ ทั้งเจาะทั้งขันในตัวเดียวนะเดี๋ยวผมจะ ทำงานให้ดูว่ามัน ใช้งานยังไง นะตัวนี้ เป็นดอกจับนะครับใช้กับสว่านทั่วๆไปแบบนี้ นี่ ใช้กับสว่านทั่วๆไป ครับ เจาะเสร็จ ผมเจาะไปแล้วแหละ เจาะเสร็จปั๊บ เราก็ดึงดอกสว่านออกเราก็ดึงหัวออกครับ ดึงหัวมันออกแบบนี้ โดยดอกสว่านเรายังไม่ต้องออก ดึงออกปั๊บ วางไว้ก่อน ใส่กับดอกไขควงที่เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ เห็นไหม ดอกไขควงที่เป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ ใส่เข้าไปปั๊บ แล้วเราก็ทำงานต่อได้เลยครับ ตัวนี้ผมลืมไปผมเจาะไปแล้วแหละ นะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงของสว่านในเจ้าmazaruดูครับว่า เสียงการทำงานในการเจาะไม้เป็นไง อันนี้ผมเจาะนำร่องเฉยๆนะครับ เพราะว่า ส่วนที่กินเนื้อไม้จริงๆเนี่ยเห็นไหม ส่วนที่กินเนื้อไม้จริงครับเห็นไหมเข้าไปประมาณนี้ มาดูนะครับ ฟังเสียง โอ้โห แบบนี้เลยฮะ ฟังเสียง โอ้โห